สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องมินดากับพี่เฌอมีมีกิจกรรมพิเศษมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนี่ เรามีเกมสนุกมากมายเลยอะฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะ ตัดภาพมาที่มินดาก่อน มินดาทำอะไรจ๊ะเนี่ย อุ้ยระบายสีสรรพสัตว์แมลง เต่าทอง ผีเสื้อ สวยเหลือลวดลายอุ้ยมากมาย มินดาเก่งจังเลยนะจ๊ะเนี่ย โอ้ มีแว่นขยายด้วยนะ มินดานี่แว่นขยายนะใช่ไหมพี่สาวเนี่ย แว่นขยายดูแมลงนะคะอุ้ยสุดยอดมาก ส่วนพี่สาวของเราจะเล่นเกมหาคำศัพท์กันใช่ไหมคะอ่ะ
แม่ แม่พอได้บองแล้ว
เรามาทดสอบพี่สาวสิ ไหนเอ่ย
ได้บองไปแล้ว
คำแรก ant
มด
มดอุ้ยพี่สาวเจอแล้ว อยู่ตรงนี้เลยอะนี่เราได้หนึ่งคำแล้ว ant แปลว่ามด ต่อไปคำที่สอง butterfly ผีเสื้ออยู่ไหนพี่สาวเจอยัง
ว่าเดี๋ยวพอได้
อ่ะใช้สายตาดูสิ
วาง
อยู่ไหนเอ่ยเพื่อนๆทางบ้านช่วยกันหาหน่อยอยู่ไหน butterfly
ยิก
เจอยังเจอยังว้ายเจอแล้วคำแรกพี่สาววงเลย โอ้แจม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 ครบเปล่าอ่าถึงตัว Y ต่อไปคำที่สาม dirty dirty แปลว่าความสกปรกอยู่ไหนเอ่ย
เออ เออเดี๋ยวหา
ใช้สายตาทดสอบสิ
ตึงตึง
ถูกเปล่า
ตึงตึง
D I R T ถูกต้องวงเลย
โอเค
โอ้ถึงถึง T นะลูกถึง T นะ ไม่ใช่ไปหา L นะจ๊ะ โอ้ถึงถึงถึง T โอเค อ่านั่น L เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่วงตัดเลยตัดที่ที่ T เออ นั่นแหละ นี่ dirty เจอแล้วโอ้ยเดี๋ยวตัดภาพไปที่มินดาสีวายระบายแว่นขยายสวยงามมากมินดา
มาต่อไปพอที่จะสลับจริง
โอ้โหไหนขอดูด้ามจับหน่อย ว้าว ด้ามจับเอาไว้ส่องนะคะ แว่นขยายดูเหล่าแมลงจะได้ขยายใหญ่โตเลยไหมเห็นไหมโอ้เห็นลายชัดเจนนะ มินดาระบายสวยๆนะจ๊ะอ่าต่อไปพี่เฌอมีคำต่อไปไหนเอ่ย
S
flower เอาไปยัง
R O
flower อ่าดอกไม้ F L O
W
W E R อยู่ไหนเจอยัง
E R และ
อ่าเจอแล้วเก่งมาก
F อยู่ไหน
ไหนเอ่ยพี่เฌอมีตรงไหนใช่ตรงนี้ไหมนี่ F L
F
F L O
S
W E R ถึง R ถึง R
L O W
W E R
W E W ตัวนี้
E R R ตัดขึ้นไปเลย
R
เออ ถ้าทับเส้นดำมันจะไม่ชัดลูก ขยับหน่อยก็ได้ เออ ขยับมาใต้หน่อย เออ ข้างใต้เส้นดำนั่นแหละ flower แปลว่าดอกไม้นะจ๊ะเด็ก
Flower
ๆ อืม ต่อไปคำนี้นะคะ ใช่ไหมอ่าคำต่อไป gardener
ก็จะนี่
คนสวน แปลว่าคนสวนอยู่ไหนเอ่ย จะมีหาสิ
นี่ นี่
คำนี้แหละค่ะมันอยู่ตรงไหนลูกในตารางอะ
อ่าไม่รู้
G ใช้สายตาดูสิ G A R
อืม G G
G A R อยู่ตรงไหนเอ่ย
G G อยู่นี่เหรอ
ข้างหลังใช่ A ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่ละ ไปหาตัว G ใหม่ ไหน G A R ไหนเอ่ย G ดูซิแม่ต้องช่วยแล้ว แนวตั้ง แนวตั้งก็มีนะ แนวตั้งดูแนวตั้งลงมา
โอ้
นี่แม่เจอแล้ว แม่ช่วย G A R D E N นี่อันนี้เป็นแนวตั้ง
G A R ต่อไป
D
D ต่อไป
E ถึง N เลยลูก
E
ถึง N เลย
N
นั่นแหละ
N
เออ อีกช่องนึง นั่นแหละ gardener ว่าคนสวนนะขึ้นไปเลย ตีกรอบให้เขาเลยค่ะ โอ้ เก่งมาก เกมอันนี้ทำให้เราใช้สายตา ฝึกสายตา ฝึกไหวพริบ ดูคำศัพท์ รู้จักคำศัพท์นะคะ
แม่นี่ตัวอะไร
ต่อไปอันไหนจ๊ะ ไหน หัว ใช่หัวไหมเชื่อมีหัวตัวอะไร
ใช่
หัวเต่าทองเหรอ
ใช่แม่แม่มัน
ใช่ไหม อ๋อ หัว หัวเต่าทองอีกตัวนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมินดาหัวเขาหนวดขึ้นไปเห็นไหมเนี่ย หัวสีดำอันนี้หัวสีขาวเห็นไหมคะ เออ อันนี้ตัวเขาอยู่นี่ ตัวของสีดำอ่ะ อันนี้ตัวของสีขาวเนี่ย
แม่อันนี้อาจุจุจี
ใช่ จุดจุดลายลายปีกเขา อ่า
แม่ แม่เพิ่งถ่ายกล้อง
จ้าจ้าเต่าทองอย่างนั้นแล้วโอ้กระโดดบินเก่งมาก
แม่เพิ่งถ่ายกล้องอย่าเพิ่งนะ
grass แปลว่าหญ้า
แก๊ส
ต้นหญ้า อยู่ไหนดูตัว G สิลูก ดูตัว
แก๊ส
G สิ G อะไร
จี
แนวตั้งเชอมีต้องดูให้หมดแนวตั้งแนวนอนนะ
อืม อืม
G R A S S อยู่ไหนเอ่ย
อืม
G
G
ใช่ตัว R ไหมต่อไปไม่ใช่
Y
แล้วไปดูอันใหม่ตัว G อยู่ตรงไหนมีอีกไหมคะ
G G G
G
ตรงนี้
R ไหนเอ่ย แม่ก็กำลังหา
ออกเอาเอาออก
เพื่อนๆช่วยกันหาได้นะคะ
พี
เด็กๆที่บ้าน
แม่ม้อยบอกว่าตอนนี้คือ G
เออหาหา G ใหม่ดิ G อยู่ตรงไหน
O G
G R A S S G R A S S อยู่ไหนเอ่ย
G
G R
G R เหรอ
ใช่
A B
G อัน G V ไม่ใช่ลูก
E
G I ไหนอ่ะ
G
G ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
R
G ใช่แต่ตัวต่อไปไม่ใช่ไงลูกเจอแล้วแม่เจอแล้วมีเธอมีอันนี้เป็นแนวเฉียงเนี่ย เฉียงแบบนี้เลยลูก G R A S S S สองตัวเลยนะคะ
อืม
วงมาเลย <laughs> เออ R R A
G G R
ยาวยาวยาวอย่างนี้เลยลูก เออ ยาวมาเลย
A
double S สองตัว เออ แล้วก็ยาวไปเลย เอออาย้ำให้ชัดๆสิคะ เออ อย่างนั้นแหละ เป็นแนวเฉียงนะคะเพื่อนๆโอ้ยเราก็ดูกันจน <laughs> หาอยู่นะคะ หาอยู่เป็นโอ้โห กว่าจะเจอ มันมีแบบเฉียงด้วย ต่อไปคำนี้พี่ชามี ladybug แปลว่าเต่าทอง อยู่ไหน
อืม
ดูซิดูซิดูดูให้ครบทุกแนว
นี่นะ
ตัวอะไรเอ่ย L A
อื
L A D ดูสิคะ
ม อืม L
ไหน L
R R
L ไหนมีบ้าง L ไหน L A
L
L แต่รอบๆตัวใช่
L
A เปล่า
L L A D
อ่าใช่ไหมตัวต่อไปใช่ไหม D แล้วอะไร Y ดูสิคะใช่ Y ไหมต่อไปอ่ะ
ใช่
อ่า Y แล้วอะไรอีกใช่ไหม B
ไม่ใช่
B อะไรอีกคะ U
U ถูกต้อง
G อ่าใช่ถูกต้องคำนั้นเลย
ถูกต้อง L
อ่า L A
A
D
D Y
Y B
B
U
U
G อ่าตีกรอบให้เขาเลยอ่าไปไปหาที่หัวแถวตัว L นั่นเองโอ้พี่เชอมีเก่งนะจ๊ะเนี่ยเก่งมากตีกรอบโอเคเก่งมากต่อไปคำนี้นะคะ nature nature แปลว่าธรรมชาติใช่
เนี่ย แม่นี่เหรอ นี่เหรอ
N A ไหน N ตัว N ดูตัว N ดิ
N เหรอ
N
N
A
N ไม่ใช่
อ่าถ้าตัวต่อไปไม่ใช่ก็ดูเป้าหมายใหม่ตัว N อยู่ไหนเอ
อื ม่
ย N A T U R E
ไม่รู้
โอ้นี่แม่ต้องหาช่วยแล้วมาอยู่แนวเฉียงแนวเฉียงนี่นี่นี่เชอมีนี่ตัว
แม่มันเป็นแนวเฉียงเหรอ
N
N
A
A
T
อะไรให้ดู
U R E จ้ามินดา
นะ มาทำดู N อยู่ไหน
นี่นี่เฉียงขึ้นไปเลย
N
อ่าขึ้นมาเลย
N A อะไร
T เฉียงขึ้นมาเลย ลูก T ใช่เฉียงขึ้นมา U
T T อยู่นี่เหรอ T U U อยู่นี่เหรอ
U อ่าขึ้นมาเลยถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
U อยู่นี่เหรอ U
R E
R
หมูแป๊บนึง
E E อยู่นี่เหรอ
E ใช่ค่ะอ่าแล้วโค้งกลับไปเลยโค้งกลับไปหา
E
A เอ้ยสีหักอ่าเจอแล้ว nature แปลว่าธรรมชาตินะจ๊ะเออกลับไปเลยหาเพื่อนจ้ะเออหาหัวแถวจ้ะตัว N โอเค
เสร็จแล้ว
ต่อไป play
ไม่รู้
แปลว่าเล่นหาสิจ๊ะคำนี้ง่ายมากเลย P L A Y อยู่ไหนจ๊ะดูสิตัว
พี
P ตัว P อยู่ไหนเอ่ย
เหรอ อืม
เชอมีคำนี้แม่เจอละ
ว่าทำได้ไง
แนวตั้งเชอมีดูตัว P ใหม่
กางเกงเนี่ย
อยู่ไหนตรงไหนอีก
อืม
คำนั้นไม่ใช่อันนี้อันนี้เชอมีดูไปแล้วมันไม่ใช่ไหนมีตัว P ตรงไหนคะ P ดูใหม่ P อยู่ไหนไหนเจอตัว P ยังคะ
ระบายข้างที่
P ไล่ไปไหนเอ่ยแนวตั้ง
P
L อยู่ไหน L อยู่ไหน
L A Y แค่นี้
อ่าเจอแล้ว P วงเลยจ้าอ่าลากลงมาเลย P L A Y จบที่ Y ค่ะโอเคตัดขึ้นไปหาหัวแถวตัว P เก่งมาก
ก็ระบายช่วยแต่ระบายที่ตีล้อ
ต่อไปคำต่อไป shovel แปลว่าพลั่วพลั่วที่ตักนะคะที่ตักไหน S S H
S
S H
S ไม่อ
O
เรา
อันนั้น
S
เฉียง
ที่คำมันเป็นอย่างนี้
S H
S
ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
S
S H O เห็นไหมเฉียงมาถูกเปล่า
S
S H
O
O
โอ้ยเนี่ย
V
นี่เหรอ
ค่ะ แล้วก็ V เห็นไหม
ทำไมเราเฉียง
อ่า เดี๋ยวคำนี้แม่ช่วยวงนะจ๊ะ เอาสีอะไรดี สี สีอื่นมาสิ สีแดงไอ้สีอะไรมาที่สีเขียว
อืม
ลูกเขียว
ไม่
นี่เดี๋ยวคำนี้แม่วงช่วย นี่เลยเราเปลี่ยนเป็นสีเขียวสดใสนะจ๊ะ S H O
ดู R
V E
E
L นะคะ จบที่ตัว
L
L นี่นี่มันเป็นแนวเฉียงเด็กๆ เราต้องใช้สายตาดูทุกแนวนะคะ เนี่ยมันเป็นคำศัพท์ไขว้กันอยู่เห็นไหมคะเนี่ย มันมีหลายคำซ่อนอยู่ในนี้นะคะ มันมีหลายคำที่ซ่อนอยู่ในนี้ เนี่ย
เอ
ต่อไป
อ
คำอ่าใกล้เสร็จแล้วนี่ snail หอยทาก
สเนล
อยู่ไหนเอ่ย S หา S ใหม่ลูก
S
S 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 ไหน
นี่
ดูซิ S S N A I L ไหนคะ S เจอ S ยัง
S L
S N S N
ไง
S
N
N
S N A
A I
I R
R L R โอเค
L
S ลูก S ลากลงมาเลยค่ะ ถูกต้องเจอแล้ว
A
I
I
L เออ จบที่
L
L ไปเลย โค้งไปหัวแถวอุ้ยพี่เชอมีเก่งมากนะจ๊ะ นี่ได้อีกหนึ่งคำสุดท้าย
แม่เลยคำสุดท้าย
ต่อไปสุดท้าย worm แปลว่าหนอน
น้อง
W O R M อยู่ไหนจ๊ะ ดูซิ
W
W
O R R ผิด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 
O อ่าอันนี้มัน Q นะ ไม่ใช่นะเด็กๆ โอ้ เราเจอแล้วคำสุดท้าย
W O
R โค้งไปหา R ด้วยใช่ค่ะ
R อยู่นี่เหรอ R
R M
M อยู่นี่เหรอ
เออ โค้ง โค้งตัว M ด้วยค่ะ R เราโค้งกลับมา
M เสร็จแล้ว
โค้งกลับมา ไปเฉียงไป R W O R M worm แปลว่าหนอน เราเจอแล้วคำสุดท้ายของเราโอ
เสร็จแล้ว แม่จะไป
้เรียบร้อยเดี๋ยวปริศนาคำอ่า
อ่า
ปริศนาคำศัพท์ที่ซ่อนไว้นะจ๊ะ เราเจอกันเรียบร้อยแล้วเด็กๆ โอ้ สุดยอดมาก พี่ชมีเก่งมากเลย อ่า นี่มินดาระบายสีไว้นะ แล้วก็ไปหาไอติมกินเรียบร้อย เดี๋ยวมินดามานะคะ ซื้อไอติมมาฝากพี่เชอมีด้วยในต่อไปพี่เชอมีจะทำเกมอะไรเอ่ย
แม่ อาทำเค้กเริ่มที่
อ่า พี่เชอมีจะเล่นเกมนี้โชว์เพื่อนๆค่ะ เต่าทอง แม่เต่าทองจะไปหาลูกเต่าทอง ลูกเต่าทองอยู่ตรงนี้ค่ะอ่ะดูซิพี่เชอมีจะไปถูกไหม เฮ้ยอย่าบอกนะว่าครั้งแรกเราได้เลยอะ เอ้า ทำไมเก่งแท้ล่ะ อ๋อ ถ้าเรามาทางนี้คือเจอทางตันเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็มาทางนี้ตืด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 เอาถ้าเรามาทางนี้ล่ะ อ๋อ เจอทางนี้ก็เจอทางตันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตืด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 อ่าถ้าเราไปทางนี้ก็ไม่ใช่ ก็วนมาตรงนี้นะคะ นี่พี่เชอร์มีมาตรงนี้โอเจอแล้วค่ะทางออกโอ้ยเกมนี้เล่นง่ายแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะมินดาได้ไอติมมาฝากพี่สาวแล้วนะคะ โอ้
ที่ตอนนก
โอ้โห นี่มับไปแล้วค่ะ ชื่นใจมากนะคะ มินดาล่ะอุ้ยชื่นใจมากนะได้ไอติมสายรุ้งกัน ฝากเพื่อนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนกินไอติมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ
อืม